เรามาดูกันต่อที่รถดำนากันบ้าง มาดูในส่วนของรถดำนาค่ะ ไม่ต้องกังวลในส่วนของอะไหล่เลยวางใจได้เลยเรื่องบริการใช้งานรถดำนาได้สบายสบายค่ะ เพราะเรามีศูนย์จำหน่ายกล้าแผ่นคูโบต้าทำงานไวได้งานคุณภาพค่ะ เพื่องานปักดำอย่างมืออาชีพแน่นอน โปรโมชั่นรถดำนาของเราค่ะวันนี้ดาวน์ 10% สำหรับลูกค้าเกรด A+ เกรด A และเกรด B และศูนย์กล้าแผ่นสมาชิกพันธุ์ข้าวค่ะ ลูกค้าเก่าเกรด A A+ สามารถที่จะผ่อนชำระแบบรายปีได้ ดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนสำหรับผู้ผลิตข้าวอินทรีย์ รับส่วนลดสูงสุดถึง 35,000 บาท ผ่อนรายปีสูงสุด 3 ปีหรือ 36 งวดค่ะ สะดวกเรื่องงานเพาะกล้า เพราะเรามีศูนย์จำหน่ายกล้าแผ่นคูโบต้าให้กับลูกค้าเลยเสร็จสรรพค่ะ ไม่ต้องไปหาที่อื่นเลย รับประกันคุณภาพ 2 ปีหรือ 600 ชั่วโมงแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ฟรีบริการคุ้มอุ่นใจค่ะ บริการนะคะ ตรวจเช็คสภาพรถดำนาฟรีถึง 4 ครั้งภายใน 2 ปี นับจากวันที่รับมอบสินค้าไป และพิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับรถดำนา SPV 6 หรือรถดำนาแบบนั่ง 6 แถว แบบนั่งขับ 6 แถว รับเงินช่วยดาวน์ 10,000 บาท จากปกติลูกค้าจะได้แค่ 5,000 แต่วันนี้เราจะให้ 10,000 บาท แล้วเราย้ำเลยว่าเราให้เดือนนี้เดือนสุดท้าย สิ้นสุดโปรโมชั่นนี้ในวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น กิจกรรมสุดพิเศษค่ะ กับกิจกรรมแลกคะแนนลุ้นทองกับทางคูโบต้าแฟมิลี่ค่ะสำหรับนะคะการแลกคะแนนลุ้นโชคทองนะคะ ลูกค้าจ๋าคูโบต้าเขาแจกหนักค่ะ ฉลองครบรอบ 5 ปี แลกคะแนนลุ้นโชคทองกับคูโบต้าแฟมิลี่ของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 2 ล้านบาทค่ะ กติการ่วมลุ้นง่ายๆ เพียงเป็นสมาชิกคูโบต้าแฟมิลี่ก็สามารถนำ 100 คะแนนมาแลกได้ 1 สิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำและของรางวัลอื่นอีกมากมาย โดยเฉพาะสามารถแลกคะแนนได้แบบไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์ค่ะ ตามคะแนนสะสมที่คงเหลือของสมาชิกณวันที่สมาชิกทำการแลกคะแนน ทั้งนี้ค่ะ การแลกคะแนนเพื่อรับสิทธิ์ลุ้นโชคทอง จะต้องผ่านระบบการสะสมคะแนนออนไลน์คูโบต้าแฟมิลี่เท่านั้น ของรางวัลต่างๆ จะได้แก่อะไรบ้างสร้อยคอทองคำ1บาทจำนวน 18 รางวัลสร้อยคอทองคำหนัก 2 สลึงจำนวน 37 รางวัลค่ะ และยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ คูปองส่วนลดอะไหล่คูโบต้า มูลค่า 3,000 บาทจำนวนรวมกว่า 140 รางวัลค่ะ แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตนะคะคูโบต้าแฟมิลี่ Limited Edition จำนวน 260 รางวัล แจกหนักจัดเต็มแบบนี้ต้องคูโบต้านครสวรรค์ฮั้วเฮงหลีค่ะ
ซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์